ค่ะ
ปีนี้มีจะให้ดูกี่เรื่องคะ
ก็ตอนนี้ก็มีเรื่องนี้นะคะเรื่องล่าสุดแล้วก็อย่างตอนนี้เราก็เดินทางมาครึ่งปีแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนเตรียมตาเตรียมใจแล้วก็เพราะว่าเรื่องนี้หนักมากสำหรับขวัญ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเอาแต่ละครหนักๆมาให้ขวัญเนาะ ไม่ค่อยมีละครง่ายๆเลยจริงๆละครง่ายๆ comedy น่ารักน่ารักติดต่อมาได้นะคะหนูก็เล่นได้
ถึงขั้นอ้อนวอน
ใช่คือแบบส่วนใหญ่จะติดต่อมาแบบดราม่าหนักมากซึ่งละครเรื่องนี้ก็หนักจริงๆค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าอย่างพี่ชงก็ขยี้ทุกซีนเหมือนกันช่วงจังหวะเวลาที่คือเราหนักตั้งแต่เริ่มต้นแล้วตั้งแต่เรื่องคุณพ่อป่วยไม่สบายมาเริ่มมามีความสุขนิดนึงแต่พอมีความสุขนิดนึงขวัญเชื่อว่าทุกคนต้องยิ้มอะกับการที่แบบว่าสองคนชอบการมีความรู้สึกดีๆกันแต่ไม่ได้พูดอะไรเงี้ย แล้วเราก็ข้ามเวลามาเป็นสามีภรรยากันเลยเก๋
อืม
เพราะเราเล่นหนักบ่อยหรือเปล่าคะพี่ขวัญ เบาๆก็เลยไม่มีใครติดต่อมาเลย
ๆเออ อาจจะทุกคนชอบเห็นขวัญร้องไห้มั้งค่ะ
<laughs> แต่เราก็ได้น้ำตาสั่งได้
เห็นผู้ใหญ่แต่มันเหนื่อยนะ เหนื่อยอย่างแบบละครเรื่องนี้เราอย่างซีที่ทุกคนเห็นกันว่าขวัญร้องไห้อะค่ะเราก็ไม่ได้ถ่ายกันเหมือนเมื่อก่อนอย่างการที่เราที่เราเมื่อก่อนถ่ายทำกันนะก็คือแบบซีนหนึ่งแล้วก็อัด take สอง take ใช่ไหมคะแต่การถ่ายทำตอนนี้เขาก็จะเป็นเฟรมและเฟรมแบบ close up medium แล้วก็แบบ เออกว้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องเล่นโหมด
อืม ร้องไห้หลายรอบ
ใช่แต่คือโดยส่วนตัวขวัญนะขวัญเล่นกัก ไม่ได้
ไม่กะ
ใช่มันมาคือมันมาเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบค่อยๆพยายามไปเพราะว่าเรามาจากละครเราไม่ได้มาจากละครเวทีอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ต้องปรับตัวกับ New Normal วิถีชีวิตใหม่ๆงานทำงานหรือว่าอะไรใดๆเยอะเหมือน
การทำงานใหม่
โอ้โหปรับทุกวันค่ะ
กัน
มันมีเรื่องเขาเรียกอะไรพอ พอเราโตขึ้นมาเราเราเรียนจบในหลายๆด้านมาเราก็สามารถเอาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตตั้งแต่ตั้งต้นเนี่ยมาปรับมา adapt ในการใช้อย่างที่เขาบอกว่าเออ เรียนไปเถอะเรียนอะไรก็ได้ถึงเวลามันมีประโยชน์ที่สุดเพราะว่าจริงๆอะเวลาทุกครั้งที่เราแบบเกิดเหตุการณ์หรืออะไรขึ้นมาเรารู้ว่าเราจะต้องปรับตัวยังไงสถานการณ์ยังไง ใช้คำพูดแบบไหนจิตวิทยาเราต้องคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างดราม่าดึงพลังงานเราไปเยอะขนาดไหนคะ
เยอะมากค่ะ เยอะมากแต่ว่าก็ไม่มีเวลาพักเพราะว่าเราก็ต้องทำงานทำบริษัทของเราอะไรใช่ไหมคะ
หมดแรง
ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเดือนนี้จะเปิดตัว My Fiber
แต่อย่างตอนนี้คือเวทการทำงานยังไงคะในในในวงการคือรับละครทีละเรื่องหรือว่ายังไงเอ่ย
ทีละเรื่องค่ะพี่
เพื่อที่จะ
ก็ตอนนี้ไม่
ได้ balance กับธุรกิจ
ใช่ตอนนี้คือยังไม่มีเวลาส่วนตัวให้ตัวเองเลยนะอาจจะแบบมีแค่วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน
ก็
มันเป็นจังหวะชีวิตหรือว่ายังไงคะหรือขวัญอยากจะอัดทุกอย่างนะตอนนี้
คือคือขวัญเดินทางมาครึ่งชีวิตแล้วอะค่ะขวัญสามสิบสี่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ขวัญต้องสร้างลงหลักปักฐานกับชีวิตแต่เราก็ขวัญรู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตขวัญสนุกพอแล้วแล้วขวัญก็ลันลามาพอแล้วตอนนี้มันก็เป็นช่วงที่เราจะต้องสร้างรากฐานให้ตัวเราแล้วก็อนาคต ลูกเราข้างหลังเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคุยกับเพื่อนแล้วแบบสี่สิบห้าสิบขวัญจะไม่ทำอะไรเลย
จริงเหรอ
นอนทำเล็บสวยๆ
สิก็
อยู่ในดงดอกไม
ตอนตอน
ก็เหลือเวลาอีกหกปี
้
หกปี
จะเกษียณตัวเอง
ใช่ค่ะ นับทำไม
คือกะว่าณช่วงเวลานั้นคือให้ให้ชีวิตมัน
<laughs> ค่ะใช่
relax กว่านี้ ถ้าสักสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
คือ relax แน่นอนค่ะแต่ว่าให้คือทำบริษัทมาแล้วก็เราไม่ได้เติบโตมาจากธุรกิจอะเนาะมันก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ผิดพลาดบ้างแก้บ้างแต่ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่แบบคอยเปิดบริษัทแม่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบว่ามีครูอบรมมีผู้อบรมคอยมาแบบบีฟเรามาให้แนวทางแม่บ้านให้มันได้มาตรฐานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จี เอ็ม พี แล้วก็แบบอย่างบริษัทเอ่อยูซี่เครื่องสำอางมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วอะ แบบชอบหา product อะไรใหม่ๆทำอะไรให้เราแบบสวยงามมันก็ มันมันคือ มันมันคือแบบช่วงจังหวะที่ไม่เหมือนเด็กที่เวลาว่างแล้วไปอยู่กับเพื่อนนะคะแต่เราแบบว่างเสร็จแล้วเราจะพยายามต่อยอดทำยังไงมากกว่า
อย่างถึงช่วงนั้นแล้วงานในวงการเราก็คือเฟดไปเลยไม่รับแล้ว
กะจะเฟดเลยไหมแบบ
ตตอนตอนช่วงไหนคะ
ช่วงที่เราวาง
สี่สิบ
สี่สิบห้าสิบที่เราว่า
ที่ที่เออเลขเลขที่จะถึงอะ
เขาหลักเขาหลักสี่
ก็อาจจะเฟดค่ะใช่
แต่ยังรับละครอยู่เนาะ
ก็
หรือไม่
หรือว่าไม่แล้ว
ตอนสี่สิบที่เราแบบว่างานทุกอย่าง
แบบจะพัก
มั่นคงแล้ว
ก
จริงจังเล็ย
ถ้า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 เกิดว่าขวัญมีมีครอบครัวมีลูกอะไรเงี้ยขวัญอาจจะแบบอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เราอยากไปเลี้ยงลูกด้วยตัวเราเองก่อนเพราะว่าขวัญก็เกิดมาแบบ พี่เลี้ยงเลี้ยงขวัญคุณเลี้ยงขวัญไม่ได้คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนเลี้ยงเราก็แบบเหมือนมีความทรงจำที่ดีแล้วเราก็ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันบ้างกันบ้างนะแต่ว่ามันก็แบบเราเราเราอบอุ่นแล้วขวัญว่ามันเรื่องตรงนี้เราย้อนกลับไปไม่ได้ค่ะ
แม่
แสดงว่าเราก็มองแผนอนาคตไปแล้วว่าเอ๊ะอีกกี่ปีเราจะแต่งงานเราจะมีลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คิดไว้เลย
อืม
คิดไว้แล้วแต่หาก่อน
อ่า
เออ
แล้วตอนนี้ล่ะ
ไม่ต้องชงตอบให้
อ่าก็อ่าอ่าไหนๆก็ชงเข้ามาแล้วอะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
<laughs> ค่ะ
ชงเข้ามาแล้วไง
ตอนตอนมีก็ก็คุยค่ะก็ศึกษาดูใจกันแต่แต่ไม่ใช่ที่ลงอะไรกันในคลิปอะไรต่างๆนานานะไม่ใช่ ใช่
แบบแบบสับแบบใหม่
ค่ะ
แบบสับแบบใหม่
สับ
แบบสับแบบใหม่แบบแฟนคนใหม่เหรอคะลูก
ไม่ใช่แฟนคนใหม่ งงกับพริบตาปิบ
แบบที่ที่บอกว่าไม่ใช่คนที่ในคลิปที่ลงคือคือมันคือยังไงเอ่ย
เออคนที่เป็นข่าวด้วยอ่ะคนที่เป็นข่าวด้วยแต่
ๆใช่คืออ๋อไม่ค่ะ
ใช่ใช่อ่ะ
อ่ะหนู ยังไงต่อ
ใช่คุณพี่คุณพี่ที่เป็นข้าราชการไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
อ้าว
อันนี้คือ
เป็นคนนอกวงการ
แยกย้ายกันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็พี่เขาคุณอาเขาก็เป็นเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพในเรื่องขององค์ความรู้ไปแต่ว่าถ้าเรื่องชีวิตคู่เราก็
อ่ะ
ก็สีชมพูอยู่
move move on กับคนใหม่
ก็ไม่มี move on เราสีชมพูเหมือนเดิมตลอดเวลา
อ่าแต่คนนี้เป็นไงคะเป็นเป็นแอน สามารถมาให้ข้อมูลได้นิดหน่อยได้ไหมคะ
ก็ก็ <laughs> ไม่ให้ข้อมูลอะไรแล้ว
อ้า
นิดนึงแม้เรียนเรียนเออเรียนรู้กัน
หรือจะให้พี่สืบ
<laughs> ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างที่คิด
อ้าว
ใช่ไหมคะอาจจะมีหมอดูทักเหรอคะห้ามเปิดหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อมีค่ะใช่ค่ะ
เออรอพร้อม
เราพอมันไม่ได้ทองละ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพร้อมพร้อม
ไม่หมายถึงว่าพร้อมที่
ใช
ที่จะเปิด
จะเปิด
่
เผย
ก็ใช่ค่ะขวัญก็ถือเรื่องเคล็ดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขวัญก็ไม่ได้ปิดนะ
อืม
ค่ะ
อืมก็ใช้ชีวิต
เป็น
ไม่
ปกติ
ไม่ได้ออกสื่อ
คือเหมือนที่ผ่านมาเราก็เปิดน้อยแต่คนนี้ก็คือจะไม่เปิดเลยอย่างนี้หรือว่ายังไง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เปิดแต่ไม่ได้ปิดนะคะพี่คือใช้ชีวิตธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่แค่ไม่ออกสื่อ ออก
ก็เขาไม่ได้อยู่ในสื่อของขวัญคือเขาก็ทำงานทำธุรกิจของเขาอย่างขวัญทำงานในวงการแล้วก็ถ่ายละครตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยเจอพี่ๆสื่อเขาก็ทำงาน business ของเขาไป
โตกว่าเยอะไหมคะ
ไม่โตกว่าค่ะเท่าๆกัน
กันไล่ๆกัน
เท่ากัน
เขามาเติมเต็ม
แต่
นานหรือยัง
เรายังไงบ้างหมายถึงว่าเติมเต็มมาเติมเต็มความคิดความหรือว่าทัศนคติหรือว่ามุมมองในชีวิตเรายังไงถึงเราถึงแบบ
ก็ก็เป็นคนดีอะค่ะขวัญว่าดีกับขวัญโดยที่ไม่มีผลประโยชน์ใดๆมาแอบแฝงค่ะ
ขอได้ไหม
นานค่ะขออะไรไม่ให้
หมายถึง ไม่ขอได้ไหมหมายถึงว่าขอขอขอข้อมูลได้ไหมว่าแบบ
ขอคนอย่างนี้ได้เหรอ ไม่ได้ก็เดี๋ยวถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือขวัญก็ไม่ทราบว่าว่ายังไงแต่ว่าในปัจจุบันใครดีกับขวัญขวัญก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราคิด
อ่า อนาคตอืม อืม
เราก็ต้องก็ต้องเดินไปหาคนที่ดีกับชีวิตเรา
แต่คุยกับ
แต่คนนี้คุณแม่ผ่านแล้วใช่ไหมคุณแม่โอ
คุณแม่ผ่านทุกคนนะคะ อืมตอนหลังคุณแม่ผ่านทุกคน
เออแต่คุยกับพี่เขาบ้างไหมคะแบบว่าด้วยความที่เราเป็นคนในสื่ออะมันอาจจะต้องแบบมีภาพหรือ
อ๋อ
คน
อาจจะ
พี่คนไหนคะ
จับตามองแหละ
โดนเปิดวาร์ปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่คนไหนคะ
ที่คนที่เราคุยนี่ไง
ที่คนที่เราคุยสิคะ
ปัจจุบันเนี่ยค่ะ
หรือว่าไม่ใช่พี่เป็นเพื่อน
อ๋อ อ๋อเขาเขาเข้าใจทุกอย่างอยู่แล้วค่ะเพราะว่า
อืม
อยู่ในชีวิตค่อนข้างนานกันเหมือนกันนะ
อืม
รู้จักจากเป็นเพื่อนมาเป็นแฟน
แสดงว่ารู้จักกันมาก่อน
ทักไหมล่ะ
หล่อหล่อไหมคะหล่อไหมคะ
ล่อเลยใจเลยนะเมื่อวานมาหาเลย
เออ
เนี่ยพอขวัญมาพูดอย่างเงี้ยหลายคนแบบอยากไปเปิดวาร์ปเลยนะเออกลัวไหม
อย่า
อย่าเพิ่งว่าแบบนึง
ขอก่อน
วันเปิดตัวธุรกิจจะเห็นไหมคะ
เออค่ะ
วันเปิดตัวธุรกิจ
ไม่ไม่ไม่เห็นหรอกค่ะเพราะว่าคือคนสองคนอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็ ขวัญขวัญนับถือเรื่องความจริงใจที่สุดเรื่องการโกหกต้องไม่มีเรื่องการเอาเปรียบเอาผลประโยชน์ต้องไม่มีซึ่งถ้าเกิดมีเรื่องตรงนี้มามันก็เป็นคนรักกันไม่ได้สร้างครอบครัวกันไม่ได้
อย่างเขาเองมีพูดถึงเรื่องอนาคตกับเราไว้บ้างหรือยังคะมีเกริ่นๆไว้บ้างว่าเอ๊ะกี่ปีจะมีข่าวดี
เออเขาไม่ต้องเกิดหรอกค่ะเราบังคับ
คือแบบถ้าเริ่มต้นเริ่มต้นคุยก็จะมองว่าจะ step ต่อไปกันยังไง
คือเราไม่ได้ผูกมัดกับใครอะนะคะพี่อย่างถ้าเกิดว่า The end สุดท้ายเลยเราเราผูกมัดกันแต่ว่าเขาไม่ได้ดีกับขวัญเหมือนปัจจุบันเราก็ต้องแยกย้ายเพราะว่าเราก็ต้องดูแลตัวและหัวใจตัวเองด้วยเหมือนกันอืม
เหมือนเหมือนเมื่อกี้ขวัญบอกหลังๆคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้อะไรมากนี่คือคุณแม่เขาอยากให้เรามีครอบครัวแล้วสักทีหรือว่ายังไง
คุณแม่เชื่อเชื่อในสิ่งที่ที่ขวัญพูดมากกว่าเพราะว่าอย่างคนอื่นลมปากคนจะพูดยังไงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยและยิ่งเป็นคนที่เข้ามาจีบลูกก็ต้องสร้างภาพสิ่งที่ดีอยู่แล้วอะ
อ๋อคือก็ตอนนี้แม่คือให้ขวัญสแกนเอง
ก็ก็ไปเรื่อยๆค่ะตามทางก็ใช้ชีวิตไปให้เป็นสีชมพู
เออ
แล้วแล้วคนนี้คุณแม่เขาว่ายังไงอ่ะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเรียนเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะก็ขวัญมี My Fiber by ยู ซี ก็คือเป็นอาหารเสริมแยกมาจากใน ยู ซี ของขวัญแล้วก็จะเป็นที่ทำให้ช่วยเรื่องหุ่นปังสลายไขมันแต่ว่าอาจจะสิ้นเดือนนี้นะคะหรือไม่ก็ต้นเดือนหน้าแล้วขวัญจะเรียนเชิญพี่ๆทุกคนอีกทีนึงแล้วก็เอาไปให้กินกันเลย
เออ
อ่าต้อง
ไปขายด้วย
เตียด้วยใช่ไหมเลยเตียเลยเนาะ
ฮะ เฟียเดินสับ
เออ โอเค
อ่ะอย่างเรื่องการขายของคือเราก็สู้สุดตัวเหมือนกันอย่างไอ้ที่ทำเขียนคิ้วเราก็คือหน้าสดเปลือยไม่ได้
ใช่ คือขวัญชอบ คือขวัญมีความสุขกับการที่แบบ หรือว่าขวัญพลีชีพในการที่แบบว่าลบหน้าลบคิ้ว แล้วเพราะว่าขวัญแบบเป็นคนไม่มีคิ้ว แล้วขวัญรู้สึกว่าขวัญเข้าใจว่าคนไม่มีคิ้วรู้สึกยังไง เราก็เลยแบบไม่อยากสักนึกออกไหม แก้ปัญหาก็คือเรามีแบรนด์ของเราเอง แล้วก็หาโรงงานที่เขาแบบทำให้เราได้ตอบโจทย์เราขวัญ ขวัญยูซิไปไหนเอาไม่ไปไหน มานี่เลย
วีนเลยวีนเลยเห็นไหม
ที่อย่างเงี้ยไม่ช่วยกันทำงานนะ เดี๋ยว
มันดีมากมันปัง
เดี๋ยวคราวหน้านะจะจับล้างหน้าแล้วจับเขียนคิ้วเลย
เลิศเลิศ
ก็ ก็อย่างเงี้ยขวัญขวัญฝาก product ของขวัญด้วยแล้วกันค่ะ แล้วก็เรื่องเมจิกเขียนคิ้วก็เป็นเขียนคิ้วสำหรับคนที่อยากจะมีคิ้วแต่ว่าไม่ต้องสัก แล้วก็สามารถเขียนคิ้วได้เป็นมิติ แล้วก็เปลี่ยนทรงได้ทุกวันด้วย
ไม่ไม่ห่วง
อย่างพูดถึง
กันน้ำ
ลุค
ไม่ห่วงแบบ
ด้วย
ไม่ห่วงลุคเลย
อะไร
นางเอกที่เราต้องสวยเป๊ะตลอด
ก่อนนะแบบ
คือขวัญชอบกับการที่ขวัญตื่นมาแล้วคนทักมาในช่องทางต่างๆ แล้วแบบเออชอบ product พี่ขวัญจังชอบลิปพี่ขวัญมากเลย ชอบเขียนคิ้วมันดูแล้วขวัญแบบขวัญมีพลัง เพราะว่าขวัญยูซี่เป็นของขวัญเองขวัญเป็นเจ้าของเองขวัญไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้นแบบ ขายของได้มันคือสิ่งที่แบบแล้วลูกค้ารักลูกค้าชอบลูกค้าซื้อซ้ำอ่ะ
แฟนแฟนคลับมาแบบมาคอมเมนต์มาบอกโอ้โหแบบพี่ขวัญคือกล้าเปลือยหน้าสดพลีชีพมากในการ
อืม ตอนแรกก็ไม่ได้กล้า แล้วตอนหลังก็เริ่มไปไลฟ์ในแบบช่องทางต่างๆ แล้วก็แบบว่าน้องๆก็แบบพี่ขวัญสอนหนูเขียนคิ้วหน่อย ซึ่งเราก็เข้าใจว่ามันยาก เพราะว่าก่อนที่เราจะเขียนคิ้วอ่ะ <laughs> มันก็ยาก แต่คือดีกว่าเราสักไง เพราะถ้าสักต่อไปมันมันก็เขียวหรือว่าเรามันเจ็บตัวพี่ทนไม่ไหว
อันนี้คือเรามองว่าแบบมันมันเหมือนเปลี่ยนผ่านหมดยุคนางเอกก็ต้องแบบว่าหน้าเป๊ะตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
พี่เออพี่ไม่ได้ตื่นเต้นกับกับกับเรื่องตรงนี้เพราะว่าเราอยู่วงการมาตั้งนานแล้ว มันคืออีกอาชีพหนึ่งที่ ที่พี่ทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็นนอกจากนักแสดงถูกปะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็เรียน แล้วก็พี่คลุกคลีอยู่กับในเรื่องเสริมสวยเครื่องสำอาง cosmetic มันก็เป็นสิ่งที่พี่รู้สึกว่า มันตัวตนพี่อะพี่สนุกอะมันแบบตื่นมาล้างหน้าแบบไม่ยังไง cleansing จะแบบมีตัวซิลิโคนอยู่ในนั้นหรอ เพราะว่าเราเคยใช้แบรนด์นี้แล้วเรารู้สึกว่ามันบาด แล้วก็เอาปมตรงนั้นมาแล้วก็มาปรับให้ตอบโจทย์ตัวเรา
หลังจากนี้จะได้เห็นบ่อยขึ้น สอนแต่งหน้าสอน
ก็คือขวัญไม่ได้สอนแต่งหน้าตามเทรนด์นะแต่ขวัญสอนขวัญทำแต่งหน้าให้คนดูเพื่อที่ว่าบางบางอย่างขวัญรู้สึกว่าคนทำให้มันรู้สึกยากไปอ่ะซึ่งแต่งแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
จ๋า
ได้โอเคนะ เจอกันสิ้นเดือนเขาต้องไปสัมภาษณ์ต่อทำงานทุกค
เออเดี๋ยวไปหาไงเดี๋ยวไปหา
น
แต่ว่าวันงานสัมภาษณ์เรื่องผู้ชายได้อีกไหมอ่ะ แต่นิดหนึ่งได้นิดหนึ่งได้นิดหนึ่งเออ
อัปเดตเพิ่มเอออัปเดตให้เพิ่มนิดนึงได้